ก็มาต่อกันที่ ไล่ไฟท้ายของรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ โดยใช้ ไล่เสร็จแล้วนะฮะโอ้โหแม่ง คือมันต้องแน่นอ่ะ มันต้องแน่นถึงจะติดอ่ะ ตอนแรกคิดว่าไล่แล้วมันไม่ติดเพราะขั้วมันไม่แน่นนะฮะ ก็โอเคตามนี้นะ เดี๋ยวมาเก็บสายก็เก็บงานก่อนนะว่าเป็นยังไง สำหรับต่อไฟเบรกนะครับ เบรกเท้าต้องไล่ใหม่ แต่เบรกมือนี่คือติดแล้ว เวลาเบรกติดแล้ว จะมาหาจุดที่วางนะ จุดวาง ว่าจะติดตรงไหนนะครับของท้าย เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่ถ่ายคนเดียวก็เป็นช็อตๆไป ก็มาต่อนะครับสำหรับ CRF 250L นะฮะ มาทำไฟท้ายตาแมวนะครับ คือการไล่ขั้วนะ ก็สีแดงนะครับจะอยู่ที่ ขั้ว เขียวเหลืองนะฮะ สีแดง ส่วนสีดำนะฮะ สีดำจะอยู่ขั้วสีเขียวนะครับ เป็นลบนะฮะ ถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ยก็ ขูดหน้าสัมผัสของเจ้าตัวข้างในนะครับ หน้าสัมผัสอยู่ข้างในเห็นไหม นี่นะฮะ หน้าสัมผัสทองเหลืองที่เป็นแท่งๆขึ้นมา ก็ให้หาอะไรขูดนะครับ แล้วก็หาตัวเสียบหัวนี่มาเสียบนะฮะ ก็จะจบภารกิจนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนแรกนะฮะ คิดว่ามันผิดไง สรุปแล้วคือหน้าสัมผัสมันไม่สะอาดนะครับ ก็ไล่อยู่ 6-7 รอบอะ สรุปแล้วก็ถูกแล้วนะครับ แต่มันแค่ไฟไม่ติด จบจากนั้นก็ จะมาจัดตำแหน่งวางนะฮะ ตำแหน่งติดไฟท้ายนะฮะ ก็จะมัดแบบนี้เลย ก็มี cable tie นะครับ 3 เส้นนะ เส้นนี้มัดพาดไป หลวม เลยมัดใหม่ 2 เส้น แน่นหนานะครับ ขยับได้ประมาณมิล2มิลนะ สายก็เก็บอย่างนี้ ส่วนนี้ก็เป็นน็อต มันเองนะครับ มันอยู่ตรงเกลียวนี้ไง ผมเลยพัน เอาออก เพราะมันใส่แล้วมันไม่พอดีนะครับ มันกระดก ก็เลยพันเก็บไว้ก่อน ก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวมาประกอบเก็บกันนะครับว่า ออกมาจะสวยงามแค่ไหน หลังจากทำไฟท้ายเสร็จแล้วนะครับ เวลาเบรกเท้านะฮะ ไฟไม่ค่อยติดนะครับ ก็เลยมารื้อดู ขั้วนะฮะ หน้าสัมผัสเวลาดึงแล้วมันจะทำงานยังไงนะครับ ปรากฏว่า หน้าสัมผัสสกปรกมากนะครับ เดี๋ยวต้องทำการ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ขูด แล้วก็กระดาษทรายลงนะครับ ส่วนนี้น่าจะ ฉีดโซแนกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ แล้วลองดูว่า เวลาเหยียบแล้วเนี่ย ไฟท้ายจะทำงานหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกัน นะครับ ตอนแรกคือดำปีเลยนะฮะ น่าจะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับที่ ไฟเดินไม่สะดวกนะครับ ก็เลยมาทำการขัดใหม่ เดี๋ยวจะมาขัด ไอ้ตัวนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ ให้มันออกเหลืองๆหน่อย โอเคฮะไปลุยต่อ หลังจากถอดล้างนะครับ มาทำความสะอาดนะฮะ ด้านในคือสะอาดกิ๊บเลยนะฮะ แล้วก็ปรับองศา ระยะเบรกใหม่นะครับ แตะประมาณไหนนะครับ ให้ไฟมันติดได้ เดี๋ยวมาดูกัน ช้าฮะ ดูที่ไฟท้ายเลยนะ แตะเบรก นี่นะครับ แตะเบรกเท้านะฮะ ถ้าแตะเบรกบนก็แตะเบรกมือก็ติดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบการ ต่อไฟท้ายง่ายๆนะครับ ไฟท้ายตาแมวราคาไม่กี่บาทนะฮะ มันยากตรงเดินสายนะฮะ แล้วก็เช็คขั้ว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ตะลอนไปกันจะทำอะไรอีก เจอกันครับ